วันนี้เราจะมาทำบั๊กเกี่ยวกับชุดอาริสนะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตเปลี่ยนสภาพอากาศแป๊บเดียวนะคะ แค่ทำเพลงนะคะ โอเคค่ะ ได้เวลาแล้วเราต้องใช้ jetpack ไปนะคะ อืม เดี๋ยวประมาณนี้แล้วก็ใช้ jetpack บินขึ้นไปเลย แล้วก็ชึเราก็ต้องไปที่โรงโรงแรม โรงแรม โรงแรม เอิ่มโรงแรม <laughs> ลิ้นพัน โรงแรม <laughs> โรงแรม เออ โรงแรม โอเค มันลิ้นพัน โอเคนะคะ เราเข้าไปในโรงแรม โรงแรม โอเค แล้วนะคะ ต้องกดตรงให้ตัวใหญ่ๆนะคะ มันจะมีขวาบน มันจะมี S กับตัว S กับตัว L ใช่ไหมคะ เราต้องกดตัว L นะคะ ให้ตัวใหญ่ แล้วเราก็ต้องเอิ่มปัดให้มันไม่มีประตูเหลืออยู่เลยนะคะ แล้วเราก็ S กด S small ถ้าใครรู้ความลับนี้แล้วก็ อันนี้มันไม่ใช่ความลับปกตินะคะ มันมีห้องลับ พอเราขึ้นไปแล้วมันก็จะมีเหมือนแบบทรายไหลแบบนี้ใช่ไหมคะ ให้เรากด อันนี้บางคนอาจจะมีแล้ว เรากด L นี่ค่ะทุกคน ห้องความลับค่ะ ถ้าใครที่แบบปิด ถ้าใครไม่พังประตูก่อนเราไม่สามารถออกไปได้นะคะ เราต้องพังประตูก่อนถึงสามารถออกไปได้ นี่นะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ บ๊ายบาย